ข้อนี้โจทย์ให้หาผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการ absolute x กำลังสองลบ72เท่ากับ x ว่าเท่ากับข้อใด ข้อนี้เรามีเทคนิคในการแก้สมการอย่างนี้นะครับ จากสูตรที่ว่าถ้า absolute x เท่ากับ a แล้ว x จะเท่ากับบวกลบ a ดังนั้นในโจทย์เนี่ย absolute x กำลังสองลบ72เท่ากับ x แสดงว่า x กำลังสองลบ72เนี่ยก็จะเท่ากับบวกลบ x มาดูกรณีแรก x กำลังสองลบ x เท่ากับ x เราแยกตัวประกอบได้ x บวก9คูณกับ x ลบ8ดังนั้น x ก็จะเท่ากับลบ9กับบวก8ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือ x กำลังสองลบ72เนี่ยเท่ากับลบ x ดังนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบได้ว่า x ลบ9คูณกับ x บวก8 x ก็จะมีค่าเท่ากับบวก9กับลบ8โจทย์ให้หาผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการ เราก็นำลบ9บวก8บวก9ลบ8เนี่ย นำคำตอบทั้ง4คำตอบนะเอามาบวกกัน ซึ่งผลบวกก็จะเท่ากับ0ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ2นะครับ